แต้วโชว์ร่างกายสุดแกร่งฉีกขาแต่ละท่ายากๆเย้ยที่มา เอวเอส เรียกว่าโหดทุกท่าครับฉีกขาลดเอวไม่ง่ายแห่คอมเมนต์เรียกว่าที่สุดครับของความมีวินัยของร่างกายสุดแกร่งของสาวแต้ว ณฐพรเพิ่งโดนเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับแซะหลังโชว์ เอวเอส กล้ามหน้าท้องสวยเป็นลอนๆสุดเซ็กซี่มีพลังครับหลังเจ้าตัวนั้นออกมาเปิดตัวอาหารเสริมกลับถูกแซะที่มา เอวเอส ข้องใจมาอย่างไรกันแน่ ล่าสุดนั้นนางเอกสาวนั้นมาโชว์ฉีกขาสุดแกร่งและท่าออกกำลังกายลดเอวพร้อมกับเย้ยพวกดราม่ากันไปเลย โดยแต้วนั้นได้โพสต์คลิปและภาพโชว์ท่าออกกำลังกายสุดสตรองพร้อมทั้งบอกด้วยว่าเอาท่าลดเอวมาฝากสาวๆจ้าโดยมีทั้งท่าฉีกขาท่าบิดเอวที่แขนและขาร่างกายนั้นต้องแข็งแกร่งมากๆงานนี้ครับก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความแข็งแกร่งของร่างกายของสาวแต้วจำนวนมากแถมบอกว่าท่านี้โหดมากๆคนที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกันยังชมความแข็งแกร่งของสาวแต้วด้วยโหดมากค่ะเป็นท่าที่เหนื่อยมากคอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่าแข็งแรงมากค่ะขนาดเราใช้ sliding pad ยังเหนื่อยก่อนแต้วนั้นครับจะโพสต์อีกคลิปและภาพท่ายากมากพร้อมทั้งบอกว่าโอมจงมาเอวจงมาแฮชแท็กออกน้อยเอวใหญ่ออกออกไปเดี๋ยวเอวก็เล็ก ทำเอาแฟนคลับนะครับและชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ยอมในความมีวินัยของสาวแต้วกันมากๆพร้อมกับบอกด้วยว่าวินัยขั้นสุด เรียกว่าสาวแต้วนั้นครับเธอชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจพร้อมกับวินัยออกกำลังกายขั้นสุดของเธอครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ